ไป เท ไหนส่องปูดิ ส่องปูครับ ส่องปู อยู่ชายเล ส่องปูครับ เดินไปเรื่อย นี่แสงไฟจากเกาะเสม็ดนะครับ แสงไฟจากเกาะเสม็ด ส่องปูครับ นี่ครับ อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว เอ้า ทันไหม ทันไหมเอ่ย ทันไหมเอ่ย อ๊บ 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 ทันครับ ทัน โอ้โห นี่ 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 อ๊บ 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 เออ โอเค โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตาม ตาม ตุ้ม โอ้โห เอา ยกมือชูหน่อย เออ เสร็จแล้วครับ เออ โอเค